สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็เป็นช่วงของการ PVP นะครับเมื่อวานนะฮะผมมีโอกาสได้ PVP นะครับแล้วก็ได้ลองเอานี่ฮะทีมนี้ฮะ ได้เอา Jellicent นะฮะ Piloswine นะครับแล้วก็ Golbat นะฮะไป PVP เพราะว่ามีคนถามว่า Piloswine ไป PVP ได้จริงเหรอนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ ก็เริ่มจาก Jellicent นะฮะ J I L ป่ะ J E นะ Jellicent ตัวนี้นะครับ ตัวผู้ตัวเมียต่างกันแค่สีนะครับใช้ได้เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย นะฮะทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันแค่สีเพราะฉะนั้นเอาไป PVP ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ Jellicent เป็นโปเกมอนน้ำผีนะฮะค่อนข้างอึดนะครับ ก็ ท่านะฮะเลือกเป็นท่า Bubble นะครับท่าแรกนะฮะ Bubble นะฮะถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเรียกว่าท่าฟองมั้งฮะ Bubble แล้วก็ Bubble Beam ฮะนี่ฮะท่าชาร์จนะครับ Bubble Beam เนี่ยมันจะไม่แรงมากแต่เวลาปล่อยไปเนี่ยมันจะเป็นลด Attack คู่ต่อสู้ ทำให้เขาตีเรามาเนี่ยเบาลงเบาลงนะครับ แล้วก็ท่าชาร์จที่2ครับ Shadow Ball ครับผมนะฮะก็ Shadow Ball ก็จะเป็นท่าที่แรงของท่าผีเลย นะฮะแล้วก็ตี เข้านี่เกือบทุกธาตุแหละครับนะฮะยกเว้น normal นะครับธาตุปกตินะครับ ตัวนี้ IV ประมาณนี้นะครับ 5 6 7 เฮ้ย10 10 11 12นะครับ IV ก็เอาไปใช้ได้ครับนะฮะ ตัวต่อมานะฮะโพ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตึ๊บตึ๊บ ตัวอะไรนะ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูแป๊บลืมชื่อโอ้ นะฮะ เนี่ยฮะ Piloswine นะฮะแล้วก็ Golbat นะครับโทษทีนะฮะ Pilos ออกนี่ตัวนี้เป็นโปเกมอน shiny ด้วยนะครับก็ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละนะครับ น่าจะเป็น Community Day ปีที่แล้วนะครับ ก็ถ้าก็เลือกเป็น Powder Snow นะฮะภาษาไทยน่าจะเป็นอะไร Powder Snow ผงหิมะมั้งฮะ แล้วก็ Avalanche นะครับแล้วก็ท่า Horse Power High Horse Power อันนี้ผมบอกไปตั้งแต่ตอนทำคลิป Community Day แล้วนะ IV ผมประมาณนี้ครับของคนอื่นเขาจะเป็น Attack เยอะ เอ้ย Attack น้อยของผมเอาแบบนี้ไปเล่น <laughs> ใช้ได้เหมือนกันครับ ใช้ได้เหมือนกัน อย่าไปซีเรียสครับ เราอยากจะเล่นนะฮะ ตัวต่อมาฮะ Golbat นี่ Golbat นี่ครับตึ๊ดตึ๊ดน่าจะตัวนี้ Golbat น่าจะเป็นตัวนี้ซึ่ง นะฮะ Wing Attack ครับผม Wing Attack นะฮะ เป็นท่าแรก แล้วก็ท่าที่ 2 เลือกเป็น Shadow Ball แล้วก็ Poison Fang นะฮะ ตัวนี้จะมีดีตรง Poison Fang นะครับPoison Fang เนี่ยเวลาปล่อยไปเนี่ยนะฮะ มันจะลด defense คู่ต่อสู้ทำให้ท่าแรกเราตีได้แรงขึ้น แล้วถ้าปล่อยท่าที่ 2 ลงไปอีก มันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้ IV 0นะฮะ นะตัวนี้ IV 0ครับผม ไม่มีค่าเลยนะครับ ไม่มีค่า IV นะครับ อ่ะ ก็เอาไปเล่นได้แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม มาดูคลิปกันนะครับ นี่ฮะ คนแรกครับ โอ้โห อะไรไม่รู้อ่านไม่ทันครับ <laughs> อ่ะ มาครับ เจอกับวิสแคท โอ้โห ตัวนี้เก่งใช้ได้ครับ วิสแคทนี่ถือว่าเก่งกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะ ก็ปล่อยไปนะฮะ ปล่อยไปของเราเป็นผีน้ำนะฮะ แล้วก็ปล่อยเป็น นะฮะ ผมจะหลอกปล่อยเป็น Shadow Ball ออกไปเลยครับ มาดูว่าเขาจะกันหรือเปล่าครับ นี่ฮะ ปืบเขาให้ นี่ฮะ เขากันนะฮะ ทีนี้เขาปล่อยมาเนี่ย Mud Bomb น่ากลัวนะฮะ ก็มาโดนเราเนี่ยก็ลดเยอะเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ Mud Bomb ฮะ นี่ลดเยอะเหมือนกัน แล้วเขาปล่อยได้ทีด้วยเห็นไหมปล่อยได้2ทีติดเลยนะฮะ Mud Bomb ตัวนี้วิสแคทเก่งนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมชอบใช้มากเลยนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ตีไป แล้วทีนี้ปล่อยเป็น Bubble Beam ครับผม มาดูว่าเขาจะกันหรือเปล่านะฮะ ถ้ากันเราจะได้เปรียบตรงที่เขาได้สองเกราะนี่ฮะ เราดูดเขามาแล้วนะฮะ เกราะเรายังมีอยู่เลยครับ แล้วก็ตีไปครับ ตีไป ตีไป แล้วเขาน่าจะปล่อย Mud Bomb มาหรือเปล่านี่ฮะ ปล่อยมาแล้วฮะ Mud Bomb ฮะ นะฮะ โอ้โห ตอนนี้เราเหลือ1เกราะแล้วฮะ ไปฮะ แล้วก็ปล่อย Shadow โอ้ ไม่ทันนี่ครับ คือ ผมไม่อยากเสียไปเพราะว่าอยากรู้ตัวที่2เขาคืออะไรนะเนี่ยมันปล่อยเร็วจริงๆนะวิสแคท แล้วก็ปล่อย Shadow Ball ไปครับ ทีนี้เกราะก็จะเท่ากันแต่เราจะได้เปรียบตรงที่เราจะได้เห็นตัวที่2เขาก่อนนะฮะเผื่อจะมีตัวที่เอาไปแก้ทางเขาได้ครับผม นะฮะเหตุผลที่ผมใช้เกราะก็ด้วยเหตุผลนี้แล้วมาเป็นโอ้โปเกมอนพืชครับ นะฮะวีโนซอนะฮะเราก็ปล่อยไปเลยครับนี่ฮะ Golbat แล้วปล่อยมา บาสทีโอดอนครับตัวนี้เป็นโปเกมอน หินเหล็กนะฮะเจอ High Horsepower ครับดอกเดียวรับรองเดี้ยงครับ ถ้า High Horsepower มันแรงครับผม นี่ฮะ ปล่อยให้ปึ้งหนีโอ้โหหายวาบไปเลยเป็นไงเรา แล้วเขาปล่อยมาครับเขามีท่าไฟกับท่าหินครับ มาลุ้นกันฮะน่าจะเป็นท่าหินโอ้ยปล่อยไฟมาครับ Flamethrower ของเราก็เกือบไป <laughs> เอาละฮะทีนี้ก็ของเขาจะมีวีโนซอล นะฮะของเราจะเป็น Golbat ครับนี่ฮะ แล้วเขาปล่อยมาก่อนแล้วครับน่าจะเป็น ท่าประจำตัวเขาเลยนะฮะท่าพืชที่แรงที่สุดนะฮะ Fancy Pants นะครับ ปล่อยไปครับนี่ฮะปล่อยPoison Fang ไปก่อนนะฮะไปลดเกราะนิดนึงฮะ ปื๊สนี่ฮะโอ้ยไปเยอะเหมือนกันครับตีไปตีไปตีไปแล้วก็ปล่อย Poison Fang อีกรอบนึงโอ้โหไม่ทันครับเขาปล่อยมาก่อน แต่เราคงไม่เป็นไรมากครับ Golbat ของเราอึดถึกทนฮะ เอ้ย Sludge Bomb Sludge Bomb Sludge Bomb คือบังเอิญว่าของเราชนะทางด้วยโปเกมอนบินแล้วก็พิษอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะเรียบร้อย ชนะไปหนึ่งตัวครับผม นะฮะก็ช่วงนี้นะฮะผมอาจจะไม่ได้โพสต์ Facebook นะฮะโดนบล็อกครับผมไม่รู้เป็นอะไรครับ ไม่รู้ไปโพสต์อะไรเข้าแล้วโดนบล็อกนะฮะนี่ฮะ มาครับทีมนี้ ตอนนี้ผมยังอยู่แรง20นะฮะ ซีซั่นนี้ไม่ได้เล่นเลยครับโอ้โหกิจกรรมเยอะจนโอ้โหผมต้องทำคลิปอะนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเลยนะฮะแล้วอีกอย่างไปเล่นเกมเศรษฐีครับ <laughs> นะฮะเอ้าหมาครับนี่ฮะ Stunfisk ครับ meta อีกตัวหนึ่งของ ลีก 1500 ครับผมนี่ฮะตีไปครับตีไปครับตีไปครับตีไปแล้วก็ปล่อย Shadow Ball ไปมาดูว่าเขาจะกันหรือเปล่า ดี เยี่ยมสุดยอดบาปเขาให้เรียบร้อยหายไปวาบหนึ่ง ตีไป ตีไปนะฮะแล้วเขาปล่อยมาก็มี Rock Slide แล้วก็ Earth Power ครับผม มาดูเขาปล่อยอะไรเป็น Rock Slide ครับเฮ้ยสิวๆไม่กระเทือน แล้วเราอุ้ยมา2ดอกเลยเหรอ โอ้ถ้าเป็น Earth Power นี่ไม่ใช่ Earth Power ดิ Earthquake พูดผิดนะฮะแล้วเราก็นี่ฮะปล่อย Bubble ไปเลยครับใส่น็อกคอครับน่าจะเป็นตัวนกฮูกกันนะฮะ ฟึบเขาให้ครับนกฮูกแล้วก็นกฮูกก็ต้องมาเจอกับนี่ครับ หมูน้ำแข็งนี่ฮะเรียบร้อยสิครับเรามีท่าคือของเขาเป็นบินนะครับแพ้น้ำแข็งอยู่แล้วแล้วก็ท่าเขาจะมี Sky Attack นะครับ ซึ่งก็โดนไปก็หนักเหมือนกันนะฮะ มาทีนี้เราจะดูดเกราะเขาได้1เกราะนะฮะแล้วก็ของเขาน่าจะปล่อย Sky Attack 1รอบเราก็น่าต้องใช้เกราะนะครับ นั่นแหละฮะ เพื่อจะได้ดูดเกราะเขาอีก1เกราะนะครับ มานี่ฮะเราก็ต้องใช้เกราะ1อันฮะ นี่ฮะเพื่อจะปล่อยAvalanche อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตีไปตีไปนี่ครับ มาดูว่าเขาจะหวงเกราะหรือเปล่า ไม่หวงครับผมกะเอาอยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้แล้วฮะ เพราะเอาจริงๆเราก็ไม่มีตัวไปสู้บินเหมือนกันนะ ไปก่อนครับไปก่อนตีไป ตีไปเก็บ energy ไปเก็บ energy ไปแล้วครับแล้วก็เตรียมตัวปล่อยใส่ ตัวที่จะมาถึงไม่รู้ตัวอะไรครับนี่ฮะ High Horsepower โอ้ยเป็น Lanturn ครับผมถ้าดูไม่ผิดนะฮะเมื่อกี้จากชื่อ หายวาบสิครับหายวาบ Lanturn เนี่ยเอาชนะเราได้หลายตัวเลยนะฮะ ทั้งโอ้โหทั้งผีแล้วก็ หนักใจเลยครับ เพราะว่าเขามีท่าไฟฟ้านะครับ นี่ฮะมาแล้ว1ดอกครับ Thunderbolt ครับ แล้วอีกตัวเราเป็นธาตุบินด้วยนะครับโอ้โหโดน Thunderbolt ไปแล้วมาลุ้นกันนะว่าจะรอดหรือเปล่าครับ ขอให้ปล่อย Poison Fang ทันครับปล่อยทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันทันดิ เกือบไปอีกนิดเดียวครับ แล้วมาลุ้นอีกตัวหนึ่งของเขาคือ หมดแล้วนี่ว่า นี่หมดแล้วครับแล้วเขาปล่อยมา Rock Slide หรือเปล่าอ๋อแต่เขาเลิกไปก่อนครับ ดูเหมือนเขานิ่งไปฮะ อ๋อต่อต่อยครับต่อต่อยนี่เขา โอ้แล้วก็หนีไปหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยคือเขาเลิกไปแล้ว นะครับโอ้จริงๆเขาน่าจะได้นะแต่ก็ไม่แน่ครับ ก็ถือว่าเราชนะไปแล้วกัน <laughs> นะครับ อ่ะเอาต่อครับต่อครับ นะฮะร่าง2ก็ใช้ได้นะครับต้องเลือกตัวบางตัวก็ใช้ได้บางอย่างสแวมเพิร์ร่าง2เนี่ยนะครับ มัดคลิปร่าง2นะครับใช้ได้นะครับใช้แทนสแวมเพิร์ดได้เลยนะครับ มีคลิปเก่าๆที่ผมใช้อยู่นะครับ มาแล้วฮะแรง20เหมือนกันครับ Jellicent ครับเจอกันแลนเทิร์นอีกแล้วนี่เขาจะเอาตัวแพ้ทางให้เรามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย คือจัดมาแต่ละดอกเนี่ยโอ้โหเจ็บๆทั้งนั้น เนี่ยแลนเทิร์นเนี่ยนะครับคือแลนเทิร์นเนี่ยชนะเรา2ตัวเลยนะครับก็คือ ผี Jellicent กับ Golbat นะครับเนี่ย Thunderbolt ครับ โอ้โหตีไปครับตีไป ตีไปหลอกปล่อย Bubble Beam ไปดูซิว่า เขาจะโดนเราหลอกหรือเปล่าหรือเราจะเสียหน้า Bubble Beam นี่ได้มา1เกราะครับผมแล้วก็ตีอีก2ทีครับปล่อย Shadow Ball ครับผม มาดูว่าเขาจะใช้เกราะหรือเปล่าครับผม มา นะครับแต่มันไม่เป็นไรครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวก็ไม่ทันครับโดน Thunderbolt แน่นอนครับ กางเกาะไว้ก่อนแล้วครับ นั่นแหละฮะ แหม่ มาปล่อยทันไหมปล่อยท่าน้ำทันไหมทันไหม คือปล่อย Shadow Ball ไม่น่าทัน ผมก็เลยปล่อยท่าน้ำไป เนี่ยฮะได้มาหนึ่ง <laughs> เอ้ยเรานี้ตายตายตายคือก็จะเหลือไอ้ หมูน้ำแข็งซึ่งหมูน้ำแข็งก็จะโดนท่า Surf เขาอีกนะครับ คือโหดเอาเรื่องแหละครับ เนี่ยฮะนี่ครับ Surf มาแล้วครับ โอ้โหคือจริงๆอ่ะผมจัดตัวอยากใช้หมูน้ำแข็งนะครับแล้วก็เลยจัดตัวนี้มา โอ้แต่ละตัวโหดๆทั้งนั้นครับที่เจอตีไป ตีไปครับแล้วปล่อย Avalanche ทันไหมทัน นะฮะ แล้วมาลุ้นหนูนี่เขาตัวเดียวนี่ล่อเรามาตัวครึ่งแล้วนะเนี่ย แล้วก็เกาะเขายังเกาะเขาหมดแล้วครับ มาแชมป์เงี้ย เจอ High Horsepower ฉันหน่อย ไม่รู้ว่าจะถึงขั้นสิ้นชีพเลยหรือเปล่า อุ้ย มาแล้วเขามาเป็น ฟิลิปเปอร์ครับเมื่อกี้พอดีจอดับนะครับโทษที แล้วเขาปล่อยมาเป็นฟิลิปเปอร์และเฮอริเคนหรือเปล่า ถ้าเฮอริเคนนี่หนาวโอ้โหเฮอริเคนครับ แล้วของเราเป็นโอ้โหตาย คือไม่นึกว่าเขาจะปล่อยเฮอริเคนมานะครับ นี่แหละฮะ โอ้แพ้แน่นอนครับงอนนี้ เรียบร้อยครับ ก็แพ้ไปครับ <laughs> ก็ต้องยอมรับครับ นะฮะ แพ้ไป นะฮะก็ไม่เป็นไรครับ สู้ใหม่ นะฮะเมื่อกี้เราชนะมา2นะฮะแพ้ไป1ครับ นะครับก็ต้องเนี่ยอย่างเนี้ยผมรู้แล้วทีมเนี้ยนะฮะแพ้แบบ แพ้ไอ้ เนี่ยโอ้โหแลนเทิร์นอีกแล้วครับเนติกเอาไงครับ คุณพี่ AI คุณจัดงี้ไม่ไหวนะครับ <laughs> จัดมาแบบโอ้โหแลนเทิร์นมาอีกแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหอยากจะร้องไห้เอาปล่อย bubble ไปก่อนครับมาดูว่าเขาจะใช้เกาะหรือเปล่า แล้วก็มาดู ไม่ใช้ตะกร้า <laughs> ในติกเอง โอ้ Thunderbolt ยังไงก็ต้องเอาตัวนี้ไปสู้ไว้ก่อนละครับ แล้วมาดูครับปล่อย Shadow Ball ไปว่าเขาจะใช้เกราะอะไรอย่าบอกแล้วเขาใช้อ่ะ ร้องไห้เลยอะ แนนติกเอ้ย โอ้ยอย่างดีครับได้มาอีกหนึ่งครับ แล้วเขาจะเก็บเกราะไว้ด้วยคือ น่ากลัวตรงนี้แหละครับคือเราไม่มีตัวไปสู้เท่าไหร่นะครับตัวนี้ชนะเราทั้ง3ตัวได้เลยนะครับ ก็สู้ๆไปครับสู้ๆไป ปล่อย Bubble Beam ไป นะฮะโหดร้ายเหลือเกิน Niantic AI สุ่มมาอย่างโหด มา แล้วเขาเปลี่ยนตัวแล้วครับเอาอะไรมาครับโอ้โหเอาอาซูมาริวมาครับนี่ก็ meta ตัวหนึ่งนะ ของลีก 1500 เลยนะฮะ เพราะคุณเอ้ย ปืบ หายไปครึ่งหนึ่ง ตีต่อครับ มาแล้วฮะ น่าจะเป็นท่าไอซ์บีมฮะ หรือไม่ก็ เพลาครับ หายวาบไปเลยครับรอบนี้ก็ไม่น่ารอดอ่ะ ตายแล้ว ปล่อยเอาแลนไปครับ แล้วของเรามีโปเกมอนบินพิษไม่รู้จะเอาชนะเขาได้ไหมนี่เขาโอ้โห นี่ครับปล่อยน้ำไปฮะ มาแล้วฮะ ไอซ์บีม เอ้าเพลามอีกแล้ว โอ้ยรอบนี้ไม่น่ารอด โอ้ช่วย เก็บผ้าหลังบ้านให้เตี่ยด้วย <laughs> นางจีนนางจีน เวลาจะตายเขาต้องเฮือกคากเฮือกคากไม่รู้เป็นไร <laughs> หมดครับเขายังเหลือตั้ง3ตัวแล้วเราจะไปเหลืออะไรล่ะเนี่ย แล้วปล่อยมารอบนี้น่าจะไอซ์บีมเสื้อ นั่นไงหายไปครึ่งหนึ่งแม่งเอ้ย แล้วโอ้โหแซนสแลนมาอีกแล้วเขาเหลือเกาะอีก1เกาะแม่เจ้าไม่เหลือครับ ไม่รอด โอ้แพ้ไปอีก เอ้ย นะครับเอา มาต่อกันเลยดีกว่าครับไม่พูดพร่ำทำเพลง นะฮะคนสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้เราชนะ2แพ้2นะฮะ โอ้โหนี่ไปเจอกับแรง21ด้วย Jellicent ครับเจอกับเนโดควีนครับตัวนี้ก็ meta เลยครับ <laughs> เอาตีไปเรายังมีโอกาสชนะนะฮะของเขาเป็นพิษดินครับผมก็ ตีไปครับนี่ฮะ มีสายเข้าอีก ไปแล้วฮะ Poison Fang ครับ นะฮะเราปล่อย Bubble Beam ไป โอ้ยมาแล้ว1เกราะครับผมแล้วเขาเปลี่ยนตัวครับเอาอะไรมาครับโอ้ยเอา โปเกมอนพืชครับแล้วเป็นโปเกมอนพืช Shadow และท่าแรงด้วยนะฮะ นี่ฮะเราก็ต้องปล่อยโปเกมอนบินไปฮะ วิคิเบลครับ ก็ เอาพิษไปแดกครับ แปบนี่เรียบร้อยนะฮะคือตัวนี้ยิ่ง Shadow ท่าแรกแรงมากนะครับ มาชาลิศาสตร์ครับชาลิศาสตร์ครับชาลิศาสตร์ครับเจอ Poison Fang ไปหน่อยเป็นไงชาลิศาสตร์จะปล่อยมาน่าจะเป็นท่า Dragon Claw นะ นี่ฮะ Dragon Claw ไปครับ Poison Fang ฮะ โอ้มีโอกาสชนะแหละครับ นี่ฮะตีไปตีไป ตีไปแล้วเขาเปลี่ยนตัวแล้วครับแล้วผมเอา Poison Fang ใส่นิโดควีนแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาผีมาฮะ มาเจอผีฉันหน่อยเป็นเอ้ย ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเขามาแล้วครับ น่าจะเป็นท่า Earth Power หรือเปล่า Poison Fang เหมือนกันครับ ตีไป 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 ตีไปครับ ปล่อย Shadow Ball ไปครับ คืออย่างน้อยชาลิศาสตร์เนี่ย เดี๋ยวผมเอาหมูน้ำแข็งไปสู้นะครับ ได้อยู่ครับ นี่ฮะ เราเหลือเกาะหนึ่งเกาะยังไงเราก็ชนะครับ นี่ฮะ มาแล้วฮะ เปิดเกราะมาเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ท่า Avalanche ใส่ ชาลิศาสตร์ครับ ก็เรียบร้อยไม่น่ารอดครับ นี่ฮะ เราปล่อยก่อนด้วยครับ เรียบร้อยครับ ก็ชนะไปนะฮะ เนี่ยฮะ หมูน้ำแข็งใช้ได้นะฮะ ใช้ได้ก็ผมทำคลิปไปแล้วนะฮะ มีคนถามมาใช้ ให้ดูหน่อยก็ทำให้ดูแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย คอมเมนต์มาได้นะครับผม ถ้าชอบมากๆกด Super Thanks เลยครับ สวัสดีครับ